สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่2ของวันที่6ตุลาคมนะคะน้ำส้มจะแจ้งนะคะวันที่ลงคลิปทุกครั้งนะคะเพราะว่า หลายๆคนที่โทรมาเนี่ยแบบว่าของหมดแล้วทำไมของหมดบางทีลงมาหลายเดือน3เดือน4เดือนแล้วค่ะคุณแม่ค่ะของหมดนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้ในเดือนพฤศจิกาธันวาขอให้คิดไว้ได้เลยว่าของหมดแล้วนะคะวันนี้วันที่6ตุลาค่ะวันนี้เราจะลงของใหม่นะคะเสื้อไปเวททั้งหมด3รุ่นนะคะโดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่2ค่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะอาจจะต้องอธิบายเยอะนิดนึงอันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะไม่ใช่การไลฟ์สดนะคะอย่างที่บอกถ้าเห็นคลิปนี้แบบว่า หลายๆเดือน จากพฤศจิก6ตุลาเนี่ยก็คือของอาจจะหมดแล้วนะคะ วิธีการสั่งซื้อ จำรหัสด้านบนซ้ายมือค่ะรหัสตัวเลขด้านบนซ้ายมือ3หลักนะคะแล้วโทรมาแจ้งสีที่ต้องการโดยสินค้าตัวนี้มีไซส์เดียวเป็น free size นะคะไซส์นะคะอกนะคะวัดจากจักแร้ซ้ายมาจักแร้ขวานะคะอกเสื้อได้44นิ้วนะคะสะโพกได้46นิ้วนะคะความยาว25นิ้วนะคะก็คือ น้ำส้มอกจริง33นิ้วนะคะใส่เสื้อตัวที่ขายเลยนะคะในการ present ของนะคะก็คือใครที่อกก็คือใครอกเท่าส้มก็คือดูส้มเป็นมาตราส่วนได้เลยว่าประมาณนี้สูง160ค่ะใครสูงเท่าหรือประมาณใกล้ๆส้มก็คือดูส้มเป็นมาตรฐานเลยได้เลยนะคะความยาวก็คือประมาณนี้นะคะ อก33ขึ้นไปจนถึงประมาณ42 43ไม่เกิน43 42.5นะคะใส่พอดีอยากจะให้เผื่อไว้สักเล็กน้อยนะคะเพราะบางทีเดี๋ยวแบบเอาไปแล้วใส่ไม่ได้ก็คือไม่อยากให้ลูกค้าเอาไปเสียของนะคะโอเคเราบอกไซส์เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะคะบอกราคาตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยราคา690 บาทโอนชำระจัดส่งฟรีนะคะเก็บปลายทางบวก50 บาทนะคะ สีเดี๋ยวจะยกให้ดูทั้ง4สีนะคะรุ่นนี้นะคะหลายคนจะแบบว่าคุ้นๆใช่ไหมเมื่อเร็วนี้นะคะส้ม มีคนโทรมานะคะอยากได้รุ่นนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าโรงงานเขาเพิ่งผลิตรุ่นนี้มาเติมนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่ถ้าเกิดว่ารู้ว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้จะรับออเดอร์ไว้นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เคยลงขายไปแล้วค่ะเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็มีการ restock ไปรอบที่2แล้วนะการันตีความสวยค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นไม่ restock มา2รอบแล้วค่ะรอบนี้เป็นรอบที่2แล้วค่ะแต่ว่าเป็นสีใหม่นะคะโดยจะเป็นเฉดสีใหม่สำหรับใครที่ได้ไปแล้วนะคะมีคนส่งรูปมาแล้วก็บอกว่าใส่สวยด้วยขอบพระคุณมากค่ะ นะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับรีวิวนะคะ บอกว่ารุ่นนี้ใส่สวยด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าใครได้ไปแล้วแล้วอยากได้สีอื่นนะคะ วันนี้มีใหม่มา4สีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันสีแรกจะเป็นสีเหลืองนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดงานก่อนนะคะ ตัวนี้ในส่วนของคอค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมตั้งๆนะคะ แต่ว่าในส่วนของที่มันเป็นตั้งๆเนี่ยจะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ในการตั้งขึ้น ซึ่งมันจะมีช่องว่างระหว่างคอเสื้อกับคอเรานะคะ ก็คือมันจะไม่ได้แบบชิดติดคอจนอึดอัดใส่แล้วไม่สบายคออะไรขนาดนั้นไม่นะคะ ตัวนี้คือเนี่ยมันจะมีช่องว่างแล้วก็เป็นลูกไม้เนี่ยมันจะตั้งๆขึ้นแบบนี้ แบบว่าเพิ่มความอ่อนหวานให้กับตัวเสื้อนะคะ แล้วก็แบบเนาะในส่วนของแบบค่ะ ตัวนี้จะเป็นความยาวประมาณ 5 ส่วนนะคะ 5 ส่วนประมาณนั้นนะคะ คือแขนเกือบยาวแบบเกือบถึงข้อมือเลยแต่ไม่ถึงนะคะ แล้วก็ดีไซน์ก็คือจะเป็นทรงแบบว่าตัวนี้จะเป็นทรงสวมหัว มีกระดุมคอด้านหลังให้1เมตรนะคะ แบบนี้เป็นทรงสวมหัวนะคะ ด้านหน้าค่ะแม่ขาด้านหน้าตัวนี้นะคะ จนสุดเลยสุดชายเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าลูกไม้ที่มีการสอดดิ้นเงินวิงวิงอ่ะเดี๋ยวน้ำส้มให้ดูคอก่อนนะคะ คอเขาใส่แล้วมันจะเป็นประมาณนี้ สวยหวานประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำส้มติดไมค์แล้วจะเห็นคอไม่ชัดเนาะก็เลยแบบว่าให้ดูคอเสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ ใครได้รับไปแล้วจะรู้ว่าเนี่ยค่ะ ดูจากในกล้องจะเห็นเลยว่าเขาจะมีความแบบว่าวิงวิงด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูสีเทาดูสีอื่นแล้วกันค่ะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย คือเขาจะมีความแบบว่าเป็นลูกไม้ที่มีความสอดดิ้นเงิน วิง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 นะคะ คือไม่ใช่เลื่อมนะ มันจะเป็นดิ้นเงินค่ะ มันจะเล่นไฟนิดหน่อยนะ มันจะมีความดิ้นดิ้นวิงวิงแบบนี้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะนะคะ สวยแล้วก็แบบว่าดูแบบดูมีอะไรอะไรมาก แล้วก็ลายลูกไม้คือดีงามมาก ดูลายลูกไม้ ลายลูกไม้สวยมากนะคะ คือให้เป็นทางยาวจนสุดปลายเลยแบบนี้ แล้วก็มีการปัก มีงานปักให้ด้วยนะคะ ดูงานปัก ปักแบบแน่นๆแบบนี้นะคะ ซึ่งงานปักแน่นๆแบบนี้ปกติเขาคืออย่างที่รู้คือปักเรียบร้อย ปักแน่น ปักเยอะ ดีงามขนาดนี้ปกติก็คือราคาเนี่ยจะต้องแบบขึ้นแรงและ แต่อันนี้น้ำส้มแบบโอ้โหทั้งลูกไม้เอ่ย ทั้งปักเอ่ย ขายแค่ 690 บาทรวมจัดส่งแม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของแขนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นมีตัวนี้เป็นช่วงของ see through อ่ะตัวนี้จะเป็นเห็นชัดและว่าคือเขาจะมีความแบบว่าเป็นดิ้นดิ้นนะคะ เห็นไหมคะ จะมีความแบบว่าเล่นไฟนะ ตรงเนี้ยจะเห็น see through สวยแบบนี้ มันจะดูโปร่งๆ มันจะทำให้เสื้อดูไม่ตันค่ะ มันไม่งั้นเราจะดูตันไปหมดเลยนะ ตรงนี้คือความ see through ตรงนี้คือความเก๋ไก๋ของเสื้อตัวนี้เลยนะคะ see through ตรงช่วงแขนนะคะ เห็นเนื้อเล็กๆน้อยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของตัวเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นลินินนะคะผ้าตัวจะเป็นลินินนะคะ แล้วก็มีเดิน ลูกไม้ให้ตรงกลาง แล้วก็มีงานปักให้นะคะ ส่วนปักเนี่ยจะปักตรงแขนทั้งแขนเลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณด้าน อกนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ทั้งแขนเลย แล้วก็มีตรงนี้เป็น see through ค่ะ รับกันสวยงามแบบนี้นะคะเลิศสุดๆนะคะ สีมาดูสีกันเลยดีกว่านะคะ สีจะมีสีเหลืองนะคะ สีที่น้ำส้มใส่นะคะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองเป็นสีแรก สีนี้ใส่แล้วขับผิวค่ะ สีที่บอกว่าใส่แล้วขับผิวทำให้ผิวผ่องที่สุดคือสีเหลือง สีที่สองค่ะ สีนี้เป็นเฉดนี้อีกแล้วนะคะ เป็นเฉดโปรดเลย เพราะว่าแบบว่าจะเทาก็ไม่เทา จะฟ้าก็ไม่ฟ้า ใครโทนสายเรียบร้อยนะคะ โอ้ ดูงานดูความลูกไม้สวยเนาะ สีเทานกพิราบค่ะ สีเทานกพิราบหรือสีฟ้านะคะ โทรมาสั่งสีเทานกพิราบหรือสีฟ้านะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ สีที่3นะคะ สีใหม่แน่นอนเลย อันนี้ confirm สีชมพูค่ะ ยังไม่มีใครได้ค่ะ ล็อตที่แล้วไม่มีสีนี้มา สีชมพูหวานค่ะ นี่ค่ะ ดอกในส่วนของการปักลายดอกจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยค่ะ คือเป็นเถา เป็นงานแบบปักเป็นเถาดอกไม้สีม่วงเขียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีชมพูหวานค่ะ ชมพูหวานเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนให้ดูนะรับรองว่าชอบนะคะ แล้วก็สีที่3ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่างานบุญเนาะต้องเอาสีขาวติดมาให้ค่ะ ติดสีขาวมาให้ ครั้งที่แล้วจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีสีขาวไหม แต่ว่าครั้งเนี้ยยังไงติดขาวมาให้ด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นขาวแบบขาวสะอาดบริสุทธิ์นะคะ ใส่ไปทำบุญเรียบร้อยแล้วก็สวยงามค่ะ ลายลูกไม้ให้แม่ดูใกล้ๆก่อนที่แบบเวลาใส่แล้วจะให้ดูให้เห็นไม่เห็นนะคะ ลายลูกไม้เนาะ แล้วก็แบบว่าตรงคอค่ะ หวานน่ารักมากนะคะ มีงานปักนะ มันจะไม่จืดจนเกินไปนะคะ แขนเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังมีกระดุมให้1เม็ดนะคะ สวมหัวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอีก3สีให้ดูนะคะ ใครชอบรุ่นนี้นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะ สีที่2นะคะ สีนี้สีฟ้าอมเทาหรือสีเทานกพิราบนะคะ สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีนะคะทำมาจะสังเกตเห็นว่าคลิปที่แล้วนะคะ ที่เป็นเนื้อคอตตอนก็มีสีนี้ อันนี้ก็มีสีนี้เพราะว่าสีเนี้ยมันจะเป็นสีที่แบบมันถ้าเป็นฟ้าไปเลยเนี่ยบางคนก็ไม่ชอบเนาะเป็นเทาไปเลยก็ดูหม่นไปอีกนะคะ สีนี้เลยเป็นสีที่แบบดูกำลังดีดูสุภาพดูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แม่เชียร์สุดๆนะแบบดูผู้ดีมากแม่ดู ดูผู้ดีจริงๆนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อลินินเนาะ แล้วก็เป็นงานปักนะคะ แล้วก็มีส่วนของลูกไม้นะคะ สวยมาก แล้วก็ตัวนี้ตรงนี้จะเป็นแบบเนี้ย มันจะเห็นดิ้นดิ้นเห็นไหมคะ เห็นได้ว่าความเป็นดิ้นเงินดิ้นเงินเนาะ สวยมาก ถามว่าคันไหม ไม่ได้คัน ไม่ได้ อันนี้เป็นตัวโชว์ใส่อยู่นี่คือตัวโชว์ที่ยังไม่ได้ซักนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำส้มจะสัมผัสได้ถึงความสากความหยาบความแข็งความคันของเสื้อที่ยังไม่ได้ซักสุดๆแล้ว แล้วก็ present บอกตามความรู้สึกเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าใส่แล้วคันนะ มันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะคะ คือหนึ่งคือมันก็ไม่ได้สัมผัสแบบผิวเราแนบแน่นขนาดนี้ด้วยนะคะ เพราะมันก็จะแบบโปร่งๆเนาะประมาณนั้น แล้วคือพอซักปุ๊บเนี่ยเสื้อมันก็จะนิ่มลงอะไรลงนะคะ ตัวนี้มันก็จะช่วยบรรเทาลงด้วยนะคะ มันไม่ได้แบบรู้สึกอะไรขนาดนั้นนะ อย่ากลัวคำว่าดิ้นเงิน glitter อะไรนะอย่าไปกลัวนะคะ มันไม่ได้คันเบอร์นั้นนะส้มใส่ได้อยู่ได้นะคะ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ อันไหนคันเดี๋ยวบอกนะคะ อันไหนเป็นอะไรเดี๋ยวบอกนะคะ ก็ตัวนี้ไม่มีซับในนะคะ แล้วก็โป๊ไหมแน่นอนว่าไม่โป๊นะคะ เพราะผ้าเป็นเนื้อผ้าค่อนข้างทึบเนาะทำมาเพื่อให้สวมใส่ในชีวิตประจำวันได้สะดวกสบาย ไม่ต้องมีซับในให้มันร้อนหรอกนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คิดว่าแบบว่าดูดีหลายคนจริงๆ หลายคนส่งรูปรีวิวมาให้นะคะ แล้วก็ชื่นชมว่ารุ่นนี้ใส่แล้วสวยนะคะ เพราะว่าตรงคออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นลูกไม้นะคะ ที่ทำให้แบบว่างานมันดูแบบมันดูแพง มันดูมีอะไรอะไรเยอะมากนะคะ ในราคาแค่ 690 บาทเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนอีก2สีให้ดูค่ะ สีที่3นะคะ ที่ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะขายดีแน่ๆเลยนะคะ นั่นก็คือสีขาวค่ะ สีขาวนะคะ ใส่ไปทอดกฐินไปทำบุญนะคะ ในช่วงใกล้เทศกาลออกพรรษา เทศกาลทำบุญทอดกฐินปลายปีนะคะ ใครที่ไม่อยากได้ลูกไม้จ๋านะคะ ก็แนะนำเชียร์เป็นตัวนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็มี detail ที่แบบว่าไทยๆอยู่นะคะ ก็คือมีงานลูกไม้ มีงานปักนะคะ มีความอ่อนหวานนะคะ ก็เชียร์รุ่นนี้มาอยู่เหมือนกันนะคะ ขาวค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะแบบซีเรียสเรื่องแบบว่า มีส่วนตรงนี้ไหม ตรงนี้มันไม่ได้เป็น อันนี้ก็คือช่วงแขนเนาะ มันไม่ได้โป๊แต่อย่างใดนะคะ ก็อันนี้แล้วก็ตัวนี้ อันนี้บอกเลยว่าไม่มีซับในนะคะ แต่ว่ามันเห็นไหม ไม่ อันนี้เห็นไหมคะ แม่เห็นไหมเอ่ย ไม่ มันคือถ้าไม่ได้ใส่เสื้อชั้นในที่สีฉูดฉาดมาก น้ำส้มว่าไม่เห็นนะคะ คือปกติแล้ววันนี้ใส่เสื้อชั้นในสีเนื้อมานี้บอกเลย เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่เห็นอยู่แล้วล่ะ เนี่ยมันไม่เห็นนะคะ แต่ว่าคือถ้าวันไหนที่เราใส่เสื้อสีขาวประมาณนี้ ก็คือเนาะ อย่าใส่ชั้นในสีเข้มเนาะ มันก็อาจจะแบบมี เด่นขึ้นมาบ้างนะคะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีซับเนาะอันนี้บอกตรงๆแต่ว่าเนื้อผ้าเขาค่อนข้างจะหนาค่ะแล้วก็สีทึบเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าไม่ได้แดงอะไรขนาดนั้นไม่ได้ดำไม่ได้แบบส้มเขียวอะไรขนาดนั้นคงไม่เห็นนะคะอันนี้พูดเลยตรงๆเนาะราคา690 บาทเท่านั้นจะส่งฟรีค่ะนะคะก็ไซส์44นะคะ สะโพก46ค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีชมพูให้ดูค่ะ สีสุดท้ายสีชมพูค่ะสีใหม่ล่าสุดแน่นอนค่ะสีนี้งวดที่แล้วไม่มีค่ะสีนี้สีชมพูหวานนะคะใส่แล้วหวานจริงๆแม่ดูใกล้ๆ ใส่แล้วสวยสดใสเหมาะกับแบบว่างานแบบงานมงคลงานที่แบบงานลงงานเลี้ยงอะไรใดๆมากเลยนะคะตัวนี้ เดี๋ยว จัดเกลียบคอก่อนนี่ สวยอะคอก็สวยคือแบบว่าคอเขาจะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะแบบเชิดขึ้นเนาะแต่ว่าไม่ได้ชิดติดจนน่ารำคาญนะเพราะว่าน้ำส้มเองก็เป็นคนรำคาญแหละถ้ามันติดคอเรารู้กันเราเข้าใจกันนะคะ <laughs> ค่ะแล้วก็ในส่วนของอ่ะด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะด้านหน้าเราจะให้รายละเอียดมาเต็มๆแน่นๆละราคาย้ำกันอีกครั้ง690 บาทพยายามพูดตลอดเลยนะคะเพราะว่าแบบว่าเดี๋ยว แบบว่า หาไม่เจอบางทีเรารู้แหละว่าคุณแม่กอไปกอมาแล้วบางทีไม่ได้ฟังแหละไม่ได้ฟังครบจบทั้งคลิปนะคะ690 บาทจะส่งฟรีนะคะแล้วก็เก็บปลายทางบวก50 บาทค่ะตัวนี้นะคะรหัสด้านบนซ้ายมือย้ำอีกครั้งต้องจำรหัสด้านบนซ้ายมือนะคะมีเลข3หลักด้านบนซ้ายมือค่ะแล้วก็แคปหน้าจอมาหรือแจ้งสีค่ะแจ้งสีเหลืองสีเทาหรือสีอะไรนะ สีขาวหรือสีชมพูนะคะสำหรับรุ่นนี้มี4สีค่ะ สีชมพูค่ะ สีหวานนะสำหรับใครที่แบบว่าไปงานเลี้ยงธรรมดาแบบว่างานตรงอะไรงานแต่งอะไรเงี้ยที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรงานขึ้นบ้านใหม่งานทำบุญอะไรธรรมดาอะไรเงี้ยที่ไม่อยากได้ลูกไม้จ๋าก็ตัวนี้ค่อนข้างออกงานได้เลยนะคะใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะทำงานก็ได้นะคะตัวนี้ได้แบบ หลายโอกาสนะต้องพูดอย่างนั้นในราคาแบบย่อมเยาสุดๆนะคะอันนี้ปิดท้ายคลิปนิดนึงนะคะช่วงนี้อย่างที่รู้กันว่าน้ำท่วมพายุเข้าฝนตกหนักนะคะเพราะฉะนั้นคนส่งของเขาอาจจะส่งล่าช้านิดนึงนะคะ ต้องเข้าใจเขาด้วยเขาว่าเขาเองบางทีก็อย่างที่รู้กันคือเขาก็เป็นมอไซค์ที่ขับรถไปส่งบางทีถ้าฝนตกหนักมากก็ไปไม่ได้บางทีของมันไปถึงสถานีปลายทางแล้วแต่เขาก็ยังนำจ่ายไว้ได้อันนี้คุณแม่ต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าขนส่งช่วงนี้มันจะล่าช้าบางพื้นที่เนี่ย ทางแฟลชและเคอรี่แจ้งมาเลยว่างดรับนะคะก็เดี๋ยวถ้ามันมีท่านไหนที่บางพื้นที่งดรับเดี๋ยวก็คือจะแจ้งไปลูกค้านะคะ ก็รุ่นนี้ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ มีสีใหม่ทั้งสองหลายสีเลยนะคะ สีใหม่เกือบน่าจะเป็นมีสีเทาสีเดียวที่เป็นสีเดิมเนาะ นอกนั้นเป็นสีใหม่3สีเลยนะคะ ใครที่ได้ไปแล้วแล้วก็อยากได้เพิ่มนะคะ ก็แนะนำให้เก็บเลยค่ะ เพราะไม่แน่ใจว่าจะ restock รอบ3ไหมนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ